โอเค นี่แหละ ร้านนี้แหละ
ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายร้านนี้แล้วมึงก็บอกกันปลาลงมามันฝั่งไหนแทน
นี่นะคะ ทุกคนอยู่วงเวียนปาโลมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านกันนะ
ร้านจะอยู่หน้าโรงเรียน แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อโรงเรียนอะไร
อยู่หน้าโรงเรียนพอดีนะคะ
โอเค ตรงนี้เป็นพิกัดที่ทุกคนถามนะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวดู ร้านคือมันจะมีร้านแบบเยอะมาก แต่ว่าเราจะมากินร้านนี้ นี่ร้านนี้ คนเยอะมากนะคะ เยอะมาก โอเค นี่แหละ ร้านนี้แหละ sorry
เดี๋ยวกูยังไม่ได้สั่งเลยนะ กูมาถ่ายรูปเขาเหรอ
บ้องขายดีมาก
มึงเอาอะไร
โรซาได้แม่ โอ้ยทางนี้สติไป
เส้นเล็กหมูอย่างเดียว
แต่
เอาเส้นเล็กหนึ่งแล้วก็เกาเหลาหนึ่งค่ะ เกาเหลาที่ไม่ใส่เส้นอ่ะนะ โอเค เอาหมูนะคะ
เอาหมูกับตีนไก่
เอาค่ะ
បងគាត់យកកាទៀវមួយស៊ុបមួយ ខ្ញុំយកកាទៀវមួយស៊ុបមួយហ្នឹង
ហ្នឹងហើយណូសាច់ជ្រូកជើងមាន់ប្រហិត
ទាំងពីរ
អឺដូចគ្នា
กินนี่ใช่ไหม
กินนี่ กินนี่ค่ะ
ครับผม
ใส่แต่หมูกับตีนไก่นะคะ
បួនហើយណាតែពីរទៀតចា
សាច់ជ្រូកគោពីមាត់ហើយធម្មតា
คนเยอะมาก
เอาเลย
ร้านเปิดปิดกี่โมง เอาค่ะ เปิดปิดกี่โมงคะ
สี่
เปิดสี่โมง
ครับ
ปิด
ปิดสิบสอง
ปิดสิบสองสั่งเดลิเวอรี่ได้ไหม
นี่ไง นี่ เอ่อ
มันชื่อร้านว่าอะไรอ่ะเหนียมเนี่ยนี่ป่ะพิมพ์ว่าอะไรอะเออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น research ให้
นี่ไงอยู่
พูดภาษาบองเลย
ปลาดาว ไตรโดฟิน
เดยดอฟฟิน
ครับ
โอเค เบอร์อะไรคะ
เบอร์
<laughs>
<laughs> ศูนย์
พูดภาษาบองอ่ะ
อ่าศูนย์เก้าปี
อ่ะ
สายปีหกใบแปดมวย
โอเค
ครับ
มาได้นะคะ โอเค แล้วกูก็ให้บองพูดภาษาบองแล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้นะ โอเค โอเค เราได้แล้ว อันนี้เส้นเล็ก น่ากินอยู่เด้อ อันนี้เราไม่เอาเนื้อนะคะ วันเนี้ย เออ แสงมันไม่มี อืม อืม อร่อยมาก